สวัสดีครับ sanim nouw Channel นะครับ วันนี้นะฮะมีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับ วันนี้นะฮะเป็นดาบ katana 1ตัว แต่วันนี้จะเป็นทรงของทาชินะครับ ทรงทาชิจะได้ความสวยงาม แต่ว่าลักษณะการใช้งานจะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นใบดาบที่ control ยากนะครับ ไม่พูดมากเนาะ มาดูเลยนะครับ มันคือเจ้ากล่องนี้เลยนี่เลยนะครับ ได้มาอย่างนี้เลยนะฮะเป็นกล่องบุผ้าสีดำอย่างนี้นะฮะ แต่ตัวนี้จะออกเป็นพรีเมียมหน่อยนะ คือมีมือให้จับด้วย ดูแล้วมันคล้ายๆจะเหมือนกล่องปืนมากกว่านะ อย่างนี้นะครับ ถือไปไหนก็ได้นะฮะ แต่โดยส่วนใหญ่ไอ้กล่องพวกนี้เขาแพ็กเกจมาแค่สำหรับการจัดส่งนะฮะ การเคลื่อนย้ายบางครั้งบางคราวคือนานๆไปเดี๋ยวมันก็พังมันเป็นกล่องกระดาษธรรมดานะครับ วันนี้นะฮะ มาดูกันว่าตัวนี้ในกล่องนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ ดูเลยนะฮะ ดูเลยจัดๆพร้อมกันเลย เปิดมาเลยนะฮะ อ๋อในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะภายในเป็นบุผ้ากันกระแทกนะครับ แล้วก็จะมีใบ cer นะครับ นี่ก่อนเลยใบ cer นะฮะ ตัวนี้เป็นเหล็ก 1060 นะครับ นี่นะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ sakamoto นะครับ นี่เลย sakamoto นะฮะ โลโก้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เหล็ก 1060 นะครับ ส่วนมากใบ cer ก็เป็นการรับรองใบดาบแค่นั้นเองนะ แต่ว่ามันมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ หลายแบรนด์มาก ไม่ว่าจะพูดถึงหรือเปล่าเนาะ มันจะข้ามกันนะฮะ เอาเป็นอันว่าเล่มนี้ของ sakamoto 1060 จบ ตัวนี้คือตัวดาบนะครับ ก็จะมีถุงผ้าสีดำนะฮะมาให้อย่างนี้เลยนะครับ ไปดูพระเอกของงานนั่นคือตัวดาบ ผมบอกได้เลยว่าดีไซน์สวยมากนี่นะครับ อย่างที่บอกตัวนี้เป็นทาชินะครับ จะมีลักษณะความโค้งมากกว่า ทรงยูโนโคบินะครับ เห็นไหมครับ สองฝั่งเลยนะ นี่ คือจะเน้นความสวยงามนะครับตัวนี้โค้งมากนะสันหลังเนี่ยโค้งนะฮะ อย่างที่บอกตัวนี้นะครับผมชอบตรงที่มันสวยงามเนี่ย fitting โอ้โหถูกใจเลยนะครับเริ่มทีละส่วนนะครับพวก fitting พวกนี้เป็นอลลอยนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นอลลอยทั้งหมดเลยนะครับอลลอยผสมโลหะนะครับทุกจุดภายนอกนะครับฝักเป็นฝักไม้ทำสีดำ เชือกส่วนนี้เป็นสีครีมนะครับสีครีมเส้นใหญ่ตัวนี้เป็นเชือกเส้นใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเป็นสีม่วงสีครีมสีขาวแล้วก็ดำเป็นลายนะพัน มีสายสำหรับถือเป็นหนังนะครับเป็นหนังตัวนี้นะครับถือได้สบาย นะครับ กระเบนตัวนี้เป็นกระเบนแท้สีแดงนะครับด้ามก็กระเบนแท้สีแดงพันด้วยเชือกสีครีมเหมือนกันนะฮะตัวนี้นะ fitting ตัวนี้จะเป็นลายธรรมดานะครับเป็นลายแบบ standard ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันกลมกลืนกันดู balance กันดีนะครับ อันนี้เป็น ทาชิ เป็นความยาวของ katana นะครับอยู่ที่ทั้งหมด103เซนตัวนี้นะครับ ดูใบดาบกัน นี่ผมบอกแล้วตัวนี้ใบดาบสวยนะครับ เป็นไงครับใบดาบ สวยนะครับชอบตรงที่ความโค้งนะฮะ เรื่องความคมไม่ต้องพูดถึงนะฮะ สุดๆอยู่แล้วครับ ยังไงฮะ โค้งดีจังนะครับตัวนี้เป็นใบ เหล็ก 1060 นะครับ1ร่องเลือดฮาร์มอนแท้นะตัวนี้นะครับฮาร์มอนแท้นะครับจะเป็นลายฮาร์มอนนะครับ สองฝั่งเลยนะ แล้วก็ตีแบรนด์ประจำตระกูลนะครับตรงนี้เชฟบะกับตัวนี้เป็นทองเหลืองนะคู่นี้นะครับเป็นทองเหลือง ใบตัวนี้นะครับความกว้างอยู่ที่32มิลหนาอยู่ที่8มิลนะครับอย่างที่บอกความยาวของตัวดาบทั้งหมด103เซนนะครับถือว่าใช้งานได้ คือความคมเนี่ย ดาบพวกนี้ที่ตีขึ้นมาบอกได้เลยว่าคมอยู่แล้วนะครับแต่ขึ้นอยู่กับที่ว่าจุดประสงค์ในการทำของแต่ละดาบอย่างดาบเนี้ย มันสวยอย่างเงี้ยผมถามว่าจะไปฟันไม้เล่นเหรอนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าทรงนี้จะซื้อมาโชว์ซะมากกว่านะครับแต่ความคมก็ถือว่าใช้ได้นะครับคมมาก และที่สำคัญเป็นฮาร์มอนแท้นะครับ เห็นไหมฮะ หนึ่งร่องเลือดนะครับ ผมชอบสันดาบที่มันโค้งอย่างนี้นะ โค้งมากความคมก็ เปิดคมตลอดนะครับ ที่สำคัญเป็นฮาร์มอนแท้นะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ <laughs> สวยงามสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอย่างที่บอกเป็นแบรนด์ของซากาโมโตะนะครับ ทรงทาชิ เห็นไหม ถ้าเป็น katana จะโค้งน้อยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ katana ยูโนคุบินะครับความโค้งตรงนี้จะน้อยกว่านะครับจะมาประมาณนี้คือเป็นทรงที่นิยมเพราะว่าการ control ในการใช้ดาบมันง่ายกว่านะครับใช้งานจริงกันนะแต่ตัวนี้อย่างที่บอกครับผมเน้นสวยงามนะครับ ใครถูกใจนะฮะทรงนี้ตัวนี้จัดไปเลยนะครับไม่ว่ากัน สนใจจะครอบครองจัดเลยนะครับแต่อย่างที่บอกนะฮะมันคมมากเพราะฉะนั้นจะเก็บก็ให้ห่างมือเด็กๆหรือคนในบ้านหน่อยก็แล้วกันนะครับไว้ในพื้นที่ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ส่วนช่องผมนะฮะใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับของผมก็จะมีสินค้าดีๆของดีๆมารีวิวให้เรื่อยๆนะฮะตามโอกาส ถ้าใบออกก็จะเป็นปืนนะครับถ้าใบไม่ออกก็จะเป็นมีดอย่างนี้นะครับสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ก็อย่างที่บอกฮะถูกใจกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ใครไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยข้อมูลใดผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าบางอย่าง ความรู้คนเราไม่เท่ากันนะครับแต่สิ่งเดียวที่ผมมีคือผมชอบและผมมารีวิวให้ดู ถูกใจก็อย่างที่บอกเป็นกำลังใจให้ผมถ้าไม่ถูกใจก็ขอร้องไม่ต้องคอมเมนต์ปิดไปก็พอนะครับ sanim nouw Channel สวัสดีครับผม